ค่ะวันนี้พี่เพนมาลองทดลองเก็บพุทราสามรสพี่เพนชิมดูนะคะ โหรู้สึกว่าดกมากคืนนี้อันนี้ที่พี่เพนไว้นะคะ อันนี้พี่เพนไว้เพื่อที่จะทดลองแล้วก็ลองได้ทานดู ถึงลูกเขาจะยังไม่ใหญ่เพราะเรายังไม่ได้บำรุงอะไรนะคะ แต่ว่าเขาดกมากเลยค่ะดูดิ นี่ค่ะ โอเคเลยแหละ มาถูกทางแล้ว ดูมันหวานจนแมงมากินนะคะ รสชาติโอเคอร่อยเลยละค่ะ ดู หลายลูกเลยดู เนี่ยค่ะ ดกนะคะ นี่คือพี่เป็นเด็ดทิ้งเกือบหมดแล้วเนี่ย เนี่ยค่ะอู้ดูนี่น่ากินน่ากิน เนี่ยค่ะโอ้โห นี่เยอะเลยค่ะ กิ่งหนึ่งนี่เยอะแยะเลยทั้งร่วงทั้งไม่ร่วง เนี่ยค่ะ โอเคเลย เดี๋ยวพี่เป็นจะกำลังจะลงเพิ่มอีกประมาณ100 ต้นนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเนาะอันนี้เป็นพุทราสามรสค่ะ เนี่ยค่ะน่าทาน แต่แมงวันทองอะไรเจาะพี่เป็นก็ปล่อยให้เขากินไปก่อนเพราะว่ายังไม่ได้ดูแลจริงจังค่ะ คือเราปลูกให้ต้นเขาแข็งแรงก่อนแค่นั้นเองจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ